การซูมนะครับก็คือการขยายนะครับ หรือว่าปรับระยะให้เข้าใกล้กับเป้าหมายในจอภาพของเราให้มากขึ้นนะครับ ก็หลักๆแล้วจะมีอยู่ สอง แบบนะครับ แบบแรกเนี่ยก็คือการซูมแบบ jump cut นะครับ jump cut นี่ก็คือการแบบว่ากดซูมเข้าไปปึ้ง แล้วก็เข้าไปใกล้กับเป้าหมายทันทีเลยนะครับ อ่าแล้วก็แบบที่สองเนี่ยก็คือการซูมแบบค่อยๆ ปรับระยะเข้าไปแบบตืดแบบเนียนๆเลยนะครับ ก็ เหมือนที่เราใช้กล้องมือถือหรือว่ากล้องถ่ายรูปทั่วไปนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูแบบแรกกันก่อนเลยครับ โอเค ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็ต้องมาเลือกจุดที่เราอยากจะเริ่มต้นซูมเข้าไปนะครับ ในที่นี้ผมจะ เลือกตรงที่แบบของเราเนี่ย ยกมือยกนิ้วขึ้นมานะครับ no no ตรงนี้นะครับอยู่ประมาณวิตรงนี้ ผมก็จะ ปึ๊บเลือก ย้อนกลับไปนิดนึงนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ผมก็จะทำการแยกคลิปออกมานะครับ ก็คือกด Command B หรือว่าเราจะกด คลิกขวาที่เมาส์นะครับ แล้วก็กดคำสั่ง split คลิปก็ได้ ในที่นี้ผมจะกด Command B ดีกว่า ง่ายดี ปึ้ง โอเค คลิปตรงนี้ก็จะแบ่งเป็น สอง คลิปนะครับ ผมจะเลือกกดคลิกที่คลิปวิดีโอตรงนี้นะครับ ก็กรอบสีเหลืองก็จะมาอยู่ตรงนี้ แล้วก็จะไปที่ กรอบสี่เหลี่ยมตรงนี้อีกทีนึงนะครับ เขียนว่า cropping ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเลย พอกดเข้าไปมันก็จะมีคำสั่ง สาม แบบให้เลือกนะครับ ก็คือการ fit แล้วก็ crop to fill แล้วก็ Ken Burns นะครับ การที่เราจะซูมแบบ jump cut เนี่ย เราจะเลือกคำสั่ง crop to fill นะครับ สังเกตตรง จอตรงนี้นะครับ ตรงที่มีแสงสว่างแล้วก็ครอบด้วย สี่เหลี่ยมตรงนี้เนี่ย ก็คือส่วนที่เราจะเลือกในการจะซูมเข้าไปนะครับ ผมจะลอง ซูมเข้าไปตรงระยะที่ ประมาณตรงนี้แล้วกัน แล้วก็ง่ายมากเลยก็คือไปกดเครื่องหมายติ๊กถูกสี ฟ้าตรงนี้นะครับ ปึ้ง เท่านี้ ในส่วนของวิดีโอส่วนนี้นะครับ ที่กรอบสีเหลืองเนี่ยก็จะซูมแล้วนะครับ ซูมในขนาดที่เราเลือกไว้เมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวเราลองกด play ดู ปึ้ง เห็นไหมครับ ซูมแล้วง่ายมาก แล้วถ้าเกิดเราอยากจะกำหนด ระยะเวลาในการซูมนะครับ โดยที่ไม่ต้องซูมไปทั้งหมดจนถึงท้ายวิดีโอที่เราเลือกอย่างเงี้ย แล้วก็จะมา ตัดคลิปตรงนี้อีกทีนึง split คลิปออกมานะครับ สมมติว่าผมจะเอาแค่ครึ่งเดียวพอ อ่า สมมติว่า ซูมเข้าไปตรงนี้ พอแบบเอามือลงก็จะซูมออกกลับมาที่เดิมนะครับ ก็ ให้กดคำสั่ง split clip เหมือนเดิม ปึ้ง ไอตัวเนี่ยครับ เมื่อกี้มันยังเป็นส่วนเดียวกับส่วนข้างหน้าอยู่ ก็คือตอนนี้คำสั่งมันยังติดมาอยู่ว่าซูมนะครับ เราจะไปแก้มันก็คือไปที่เดิมเลย กด ตรงสี่เหลี่ยมตรงนี้ แล้วก็ไปกด reset นะครับ ปึ้ง มันก็กลับมาเป็นเหมือนเดิม อย่าลืมกดเช็คถูกด้วย อ่า เท่านี้นะครับ ลองกด play ดูอีกทีนึง มันก็จะซูมเข้าแล้วก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับ ลองกดดู ชูนิ้วซะหน่อย พอเอาลงก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับ ส่วนการซูมแบบที่สองนะครับ ก็คือการซูมแบบค่อยๆ close up เข้าไปที่เป้าหมายนะครับ ก็คือซูมแบบเหมือนเราเอากล้องเคลื่อนตัวเข้าไปใกล้วัตถุเป้าหมายมากขึ้นนะครับ อันดับแรกเราก็ต้องมาเลือกจุดที่เราจะซูมก่อน อ่า ผมเลือกไว้ก็คือจุดที่แบบของเราเนี่ยทำตาโตนะครับเนี่ยเรื่องทำตาโตแล้ว น่าจะประมาณตรงนี้ โอเค ก็เหมือนเดิมนะครับ สูตรเดิมก็คือ อ่า แยกคลิปออกมานะครับ ก็คือ Command B ปึ้ง ตรงนี้ กดเลือกวิดีโอส่วนนี้นะครับ ที่เราจะซูม อ่า สีเหลืองขึ้นแล้ว แล้วก็ไปตรง cropping เหมือนเดิม แต่ครั้งนี้เราจะ เลือกคำสั่ง Ken Burns นะครับ ปึ้ง พอกด Ken Burns เนี่ย จะสังเกตได้ว่า มันจะมีกรอบสี่เหลี่ยมนะครับ เส้นประตรงนี้ เขียนว่า end นะครับ ตรงนี้ข้างนอกเขียนว่า start นะครับ start ก็คือจุดเริ่มต้นที่เราจะซูมนะครับ ก็คือเต็มจออยู่แล้ว end เนี่ยก็คือ อ่า ส่วนสิ้นสุดการซูมนะครับ ว่าจะให้ไปซูมถึงแค่ไหนนะครับ อันนี้ผมก็จะมาซูมถึงประมาณนี้ ตรงนี้นะครับ ก็กด เช็คถูกเลย ปึ้ง อ่ะ ลอง play วิดีโอดูนะครับ อ่า ค่อยๆซูมอย่างช้าๆนะครับ ที่ซูมช้าเพราะว่า วิดีโอมัน ยาวเหมือนกันนะครับ อ่า ตรงส่วนนี้ประมาณสิบวินะครับ ถ้าเกิดเราอยากจะให้มันซูมเข้าไปเร็วๆเนี่ย ผมจะมา แยกคลิปตรงนี้อีก ให้ ระยะของวิดีโอมันสั้นลงนะครับ กด Command B แยกคลิปอีกแล้ว ลองกดดูอีกทีนะครับ อ่า ซูมเร็วขึ้น แต่ทีนี้นะครับ จะสังเกตได้ว่า อ่า พอมาถึงท้ายคลิปวิดีโอส่วนเนี้ย มันยังจะซูมอยู่นะครับ ซูมแบบ ซูมแบบช้าๆ เพราะว่าเมื่อกี้เราแยก วิดีโอสองส่วนเนี้ยมาจากอันเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นคำสั่งการซูมเนี่ยมันก็จะยังอยู่นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดผมจะทำให้ ซูมเข้าไป แล้วค้างตรงนี้ไปจนท้ายคลิปนะครับ ก็มากดตรงวิดีโอส่วนนี้นะครับ แล้วก็ กดสลับกันนะครับ เมื่อกี้ start end แล้วก็เราจะสลับคำสั่งให้ start อยู่ตรงนี้แทนนะครับ โดยการ กดลูกศรตรงนี้ครับ swap นะครับ ปึ้งเท่านี้ start ก็มาอยู่ตรงนี้แล้ว แต่เราจะไม่ต้องการให้ start แล้วก็ซูมออกไปนะครับ เราอยากให้ start ตรงนี้แล้วก็แช่ตรงนี้ไว้เลยนะครับ เราก็จะไปที่คำสั่ง crop to fill นะครับ ก็คือ crop เอาแค่นี้นะครับ แล้วก็กด ติ๊กถูก เท่านี้ลองกด play ดูอีกที ค่อยๆซูมตอนตาโตนะครับ แล้วก็ค้าง ตรงนี้ตลอดไปเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ การซูมทั้งสองวิธีนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ สำหรับใครที่ดูแล้วยังงงอยู่ยังมีปัญหาอยู่เนี่ย ก็ทิ้ง message ข้อความคอมเมนต์ไว้ที่ใต้ลิงก์นี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาตอบให้นะครับ ก็ยังไงฝากกดติดตามนะครับ Subscribe กดไลค์กดแชร์ไปกันเยอะๆนะครับ ก็เดี๋ยวเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม